อี พี นี้เรามาเที่ยวกรุงเทพกันครับ ครั้งนี้มีเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยนะ เรานั่งเครื่องบินจากจังหวัดพิษณุโลก โดยสายการบินแอร์เอเชียมาลงที่ดอนเมืองครับ
ถึงแล้วนะครับ ดอนเมือง เป็นการเริ่มต้นที่กรุงเทพนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน นี่หิวมากครับ มาถึงดอนเมืองก็หาของกินกันเลยทีเดียว อยากกินผัดกะเพรา ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ต่อด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สถานีพร้อมพงษ์ครับ เมื่อลงสถานีพร้อมพงษ์แล้วทางออกที่หนึ่งจะเป็นศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier ทางออกที่สองเป็นศูนย์การค้า ดี เอ็ม Emporium ทางออกที่สามไปศูนย์การค้า ดี เอ็ม Sphere ซึ่งเราจะออกทางนี้เพื่อไปหาของกินที่นั่นกัน อ้าว กินกันอีกแล้วพวกเรา ปลาเก๋าลวกจิ้มนะคร บ
มันน่าจะจัด
ลูกชิ้นกุ้งทอด บะหมี่ปลาหมูสับโอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
บะหมี่แห้งปลาจานละเม็ด สุดๆ เป็นไงบ้างครับ
อืมน้ำซุปอร่อยค่ะ
เหรอ
แล้วก็ เขาบอกลูกชิ้นปลาที่นี่เด็ดใช่ไหม เนี่ยลูกชิ้นปลา อืมมันเด้งยิ่งกว่าอะไร <laughs> อร่อยอร่อย
ราคาค่าอาหารมื้อนี้ รวมหนึ่งห้าหกหกบาทนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ น่ากินมาก อืม อร่อย ตาเขียวเลย
มาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ สวยๆ งามๆ ในกรุงเทพบ้านเรานะคะ อยู่ที่ซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสาม โซนห้วยขวางนั่นเองนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาได้ จะบอกว่าที่ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะ ที่เราอยากจะแนะนำนั่นก็คือตามใจคาเฟ่ เดี๋ยวไปดูวิวข้างในว่าเขามีอะไรตามใจเราบ้าง เดินมาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นเส้นทางของต้นไม้สองข้างทางเลย เราจะเห็นได้ว่าเขียวขจีมากๆนะคะ เข้ามาปุ๊บก็มันสดชื่นเลยเนาะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในเรื่อยๆนะ บรรยากาศที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นคาเฟ่ให้เราได้มากินอาหาร ทานกาแฟ ทานเบเกอรี่แล้วเนี่ย ยังเป็นโรงถ่ายเป็นสตูดิโอนะของทศกัณฐ์ฟิล์ม แล้วเราไปดูข้างในเนาะมา ว้าว งานศิลปะอะไรเขาก็ยังสวยงามคงความเป็นไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นเนาะว่าเขาเคยเป็นโรงถ่ายละคร แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็รับเป็นสถานที่จัดงานแต่ง โดยส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอจะมาถ่ายละครที่เนี่ยสถานที่มันอาจจะเล็กไปละ ตอนนี้ก็เลยจะเหลือพื้นที่บริเวณที่เป็นทรงไทยตรงเนี้ยจัดงานแต่งว้าว ใครที่อยากได้พิธีแบบไทยๆดูโบราณ ดูแบบดู เอ่อ เข้าสู่ย้อนยุคหน่อยเนี่ย มากันได้เลย สวยมากนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนร้านอาหาร คาเฟ่ แล้วก็โซนชา ไปตามกันไป ได้ อ่า มาแล้ว
อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับ
เครื่องดื่ม ตามใจคาเฟ่นะคะ โซนนี้นะคะ เป็นโซนคาเฟ่ อย่างที่เราบอกไว้
เบเกอรี่ด้วย
อ่า มีเบเกอรี่ด้วย ก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูโซนทีกัน
เยแซงนี่ก็เป็นต้นตำรับเลยนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นต้นตำรับของ ชายาจีนยาจีนนะครับใช่
ของชา ยาจีนด้วยว้าว
เราก็ทำมา
อันนี้คือตัวอะไรคะ
ตอนนี้คือเก๊กฮวย
อ่าเมื่อกี้เมนูที่เราสั่งคือเก๊กหล่อนะคะ
ใช่ใช่เก๊กหล่อ
เก๊กหล่อ
เก๊ก
อ่าคนทำเก๊กหล่อไหมคะ
เออ
เก๊กก็ไม่ค่อยหล่อเลย
ไม่ <laughs> เคยหล่อแล้ว
ยังหล่ออยู่ครับเอ
ยังหล่ออยู่นะเอาละ
ยังเก๊กหล่ออยู่ที่ไหน
อ
มีการชั่งน้ำหนักนะคะระหว่างเก๊กฮวยกับเก๊กหล่อเออกับกับหล่อห้างกล้วย
อันนี้หล่อ
หล่อห้างกล้วย
อ่า สมุนไพรจีนที่เขาเรียกได้ว่าเป็นเหมือน บำรุงกำลังเลยนี่นะคะ พอเราได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ลองชิมชากันดูนะคะ ได้แล้ว
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะได้แล้วนะคะเก๊กหล่อ
บ
หอมไปชิมเก๊กหล่อกัน
เราทำ เราทำเยอะ
อย่างเงี้ย
ไม่แต่มันก็เหมือนกันก็เพิ่มอีกหน่อยเดี๋ยวได้ เข้ากัน
ทุกอย่างโบราณ
ทะเลเออโบราณค่ะแล้วก็ข้าว
ข้าวหมูทอด
โอ
มันไม่ใช่หมูทอด้มันเป็นหมูสับ
มันจะไม่มีใบชาเลยครับ มันจะเป็นใบต่างๆ นานาที่ที่จะมีประโยชน์กับร่างกายบ้ อะนะฮะแล้วก็มี
อืม
มีแอปเปิลผสมมี rosehip ที่ผู้หญิงชอบมาทำทาหน้ากันอะไรเนี่ยครับแล้วก็มีเอ่อ licorice licorice คือ ชะเอมฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเอ่อที่อยากจะได้ก็คือว่าเขาเรียกว่า
น่าจะสดชื่น
after taste มันจะชุ่มคอ
ชุ่มชุ่มคออ๋อสดชื่น
เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราเราจะใช้ที่ สองจุดห้า กรัมครับ
ต่อหนึ่งเหยือกเนี่ยเหรอคะ
เนี่ยฮะมันจะมีมันจะมีมันจะมีที่เราลองลองกันมาไปไปมามาแล้วเนี่ย
อื
เอ่อเราจะใช้
ม
สองจุดห้า กรัม
ต่อน้ำหนึ่งร้อย
ฮะต่อน้ำเอ่อร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับ
ร้อยห้าสิบอุณหภูมิอยู่ที่แปดสิบห้าองศาอ๋อค่ะ
ฮะ อันนี้เราเราก็จะตั้งไว้แล้วว่าว่าเอ่อของเราเนี่ยแปดสิบห้าองศา
ค่ะ แล้วก็อึ๊บ นี่เลยครับ
ยัง
ยัง
ยังครับเดี๋ยว
อ้าวก็
ยัง
รอแป๊บหนึ่ง
สนแล้วสนแล้ว
สนละ
มีไหมคะแบบลวกน้ำทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นชาจีนชาจีนที่ที่เขาบอกว่าน้ำหนึ่งให้ศัตรูน้ำสองให้คนรักแล้วน้ำที่สามอ่ะถึงจะให้ตัวเอง
อ๋อ ทำไมอ่ะพี่
น้ำหนึ่งเหรอมันสกปรก
แมลงไง
จริงๆแล้วมันมันคือน้ำหนึ่งเนี่ยมันเร็วมากครับคือเขาแทบจะลวกอ่ะใช้วิธีลวก
อืม
ประเด็นนี้ก็คือว่ามันจะมันจะกระตุ้นใบชาให้ให้ให้มัน
สะดุ้ง
ให้มันพร้อมจะจะคลายตัวออกไปเพราะว่าชาจีนเอาเข้าจริงอะครับมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้ชาเข็มทองคือวิธีการเขาว่าเขาจะม้วนม้วนใบชาให้ให้มันเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยเขาเลย
ค่ะ เหมือนไอ้พวกอูหลงอะสิพี่
อ่าใช่ครับ
กว่าจะบานออกมา
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็ก็เป็นเป็นอูหลงอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันแล้วแต่ วิธีเขาอ่ะเขาจะจะม้วนให้เป็นกลม
หมักหมักแล้วก็ม้วน
แล้วเอาไปหมักใช่ฮะการการหมักมันเป็นกรรมวิธี ของการทำชาต่างๆจริงๆแล้วชามันก็คือใบยอดชาเหมือนกันแหละ
อือหือ
แล้วแต่สายพันธุ์มันไม่ใช่พันธุ์ชาเขียวไม่ใช่พันธุ์ชาขาวเลยมันคือชา
อ่า
มันมีชื่อเฉพาะของมันนะฮะหลักๆแล้ว
อ๋
อัสสัม
แต
อ
่ อัสสัมดาร์จิลิงอะไรเนี่ยมันมาจากพื้นที่ปลูก
อ๋ออินเดีย
อย่างอัสสัมก็คืออินเดีย ไอ้ต้าหงผาก็คือเอ่อมาจาก ฝูฝูเจียนอะไรสักอย่างของจีนอะไรเงี้ย
อ่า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 เหมือนพวกไต้หวันเขาปลูกกันเยอะๆอะไรอย่างนั้นนะ
ฮะ แต่ว่าเขาอะเอาใบชามาปุ๊บประเด็นก็คือว่าเอามาหมัก
อืม
เอามาอบเอามาบ่ม เอามาถ้าเป็นญี่ปุ่นเอามาคั่ว
อ๋อ
เป็นชาเขียว เราก็จะได้ลักษณะเฉพาะตัวเขาว่าเขามีกลิ่นคั่ว แต่ถ้าเป็น อู่หลงหรือว่าเอ่อพวกชาดำเขาก็จะมีกรรมวิธีของเขาอะไรเงี้ยออกมาไอชาที่มันเป็นเค้กแผ่นๆนะที่เวลาเวลาอันนั้นเราต้องมาแงะกันนะ
ค่ะค่ะ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอา
อุ้ยนั่นแพงมาก
อ๋อโอกรรมวิธีเขาเนาะ
แล้วก็ ยิ่งเก็บนานยิ่ง
ยิ่งดีเหรอคะชา
ยิ่งเหมือนกับ วี เอส โอ พี เลยฮะ
ว้า
อืม
ราคาจะเป็นแสนอย่าง
ว
ที่ไต้หวัน
นั้นเลย
โอ้เออเออที่ไต้หวันน่ะ
ไงที่เราไปดูที่ไต้หวันเห็นป่ะโคตรแพงอ่ะ
เข้าใจใช่ใช่
ใช่ฮะไอ้ไอ้พวกนั้นมันมันคือ
อ๋อมันเก็บเอาไว้จน
มันเป็นมันเป็นวิธี วิธีทำทำชาของเขาเหมือนกันนะว่า อ่ะอย่างเงี้ย
อ่า
ชาเขียว เอามาม้วนเอามา
มานั่งม้วนเป็นแบบนี้
นะฮะ มาม้วน อย่างอย่าง อย่าง ทำอูหลงอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเอาเอามา ให้มันเกิดปฏิกิริยาของมันเหมือนทำคอมบูชาซึ่งจะต้องใช้ยีสต์เพื่อเพื่อจะมาทำให้มันเกิดฟอง
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอพูดถึงคอมบูชา มันมีตัวใหม่มันเรียกว่า ครับเออคราฟโซดา
อ๋อ
มะกรูดครับเป็นมะกรูดฝรั่ง
อืมเอออันนี้หอมดีว่ะ
นะอันนี้ก็จะมีมันจะมีเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเรา
เอออันนี้อันนี้กิน
blend เอาอะไรกันไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมันเป็นกระป๋องไม่ได้เปิดนะต้องต้องดูชิม
โอ้แต่ อันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้า เอาเนี้ย
สั่งไอศกรีมถั่วพิสตาชิโอนะครับ
ปล่อยได้คือตรงนี้
หากินยากนะไอติมพิสตาชิโอเนี่ย
รสชาติเป็นไง
อืมแปลกๆอืมอร่อย
เขามีที่ชิมด้วยเหรอ
อืม
เป็นถั่วพิทาชิโอใช่ไหม
อืมใช่
ไหนชิมดิ
มันก็จะจืดๆแล้วล่ะแต่กลิ่นถั่วมันออกนิดนึง
อืม เหรอ อืม
มันจะสั่งข้าวเอา
อืม เออออกถั่วเลยล่ะอืมอืมได้อร่อย
อร่อยเฮ้ย อร่อยอร่อย มันมัน
ไม่สั่งไม่อันแล้ว
อะไรมาคะ
พีชที เดี๋ยวลองชิม
อืม
เปรี้ยวๆ แล้วก็ได้กลิ่นพีชหอมชื่นใจอ่ามาอีกแล้วหนึ่ง อืม
ครับเนี่ย
จำชื่อไม่ได้ค่ะเลมอนอะไรไม่รู้
ออร์แกนิกอะไรสักอย่างนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็น cinnamon เป็น cinnamon roll เหรอ เราก็จะมารีวิวขนมที่เราซื้อมานะคะ เป็นขนมปังจากร้านฟูเบรกานะคะ ขนมปังที่เขาบอกว่าส่งเชฟมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลย แล้วก็ที่เด่นของเขาก็เลยจะเป็นขนมปังที่เป็นชิโอะปัง ขนมปังเกลือฮ่า แล้วลองชิมดู เขาบอกมันจะหนึบนุ่ม หนึบนุ่ม หนึบนุ่ม เดี๋ยว อืม อืม มันเหมือน เนื้อขนมปังเค็มๆ แล้วมันจะเหมือนมี มันจะเหมือนมีขนมปังปนแป้งปาท่องโก๋บ้านเราอะ <laughs> อร่อย อร่อย อันนี้หนึ่งอย่างละ ชื่อบอกขึ้นชื่อ ก็สามารถที่จะสั่งจองกันได้หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้ ขนมเขามีหลายอย่าง นะ อีกตัวหนึ่ง อืม
นี่อะไรครับ
แคนเบอรี่
แคมเบอรี่
อ่ะจำเป็นขนมที่มันมีทั้ง อ่ะครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยนะ ปนๆกันอยู่ข้างใน มีแคนเบอรี่ มีผลไม้ อ่ะครีมชีสอยู่นี่นะ อ่ะ ออกเปรี้ยวๆ ขนมปัง อืม มันหนึบ เออ มันได้ มันได้ความหนึบของขนมปังอ่ะ อืม ไม่รู้เขาอบยังไงเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะ ขนมเขาอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนถั่วแดง เหมือนอะไรเงี้ย ไปไม่ยาก สุขุมวิท สามสิบหก ตรง บี ที เอส ทองหล่อ เดินเข้าไปในซอยนิดเดียว อ่า ไปลองดู แต่เขาบอกว่าถ้า ไปจังหวะไม่ดีเนี่ย อาจจะหมดนะจ๊ะ นี่ไปมาประมาณช่วงสักสี่โมงเย็น สามสี่โมงเย็น อบออกมาใหม่ๆเลย ฮะ แล้วก็อย่าลืม กินกับคู่กับกาแฟเครื่องดื่ม แต่กาแฟเนี่ย จากร้านพิโซคาเฟ่ชั้นสอง สนามบินพิษณุโลกห้องผู้โดยสารขาออก เจอกันเนาะ